The Family Buddy of Your Life.
พลิกแฟ้มคดีที่ 9 พ่อออกไปอยู่กับเมียน้อยและฟ้องขอค่าเลี้ยงดูจากบุตร นายสอออกจากบ้านไปอยู่กับภรรยาอีกคน เนื่องจากภรรยาคนปัจจุบันป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และเนื่องจากนายสออายุมากแล้วไม่สามารถออกไปหางานทำได้ จึงไปฟ้องต่อศาลขอให้บุตรจ่ายค่าเลี้ยงดู บุตรสามารถปฏิเสธได้หรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาพบกันในตอนที่ 9 ค่ะ อยู่กับดิฉันนฤมล พุกยมค่ะ และอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะคำถามเนี่ยมีอยู่ว่าพ่อเนี่ยออกไปอยู่กับเมียน้อยนะคะ แล้วก็จะขอฟ้องค่าเลี้ยงดูจากบุตร คือพ่อเนี่ยมีภรรยาอีกคนหนึ่งเพราะว่าภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยอายุมากแล้วทำงานก็ไม่ได้ จึงไปฟ้องต่อศาลค่ะ ขอให้ลูกเนี่ยจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะ แบบนี้เนี่ยลูกสามารถปฏิเสธได้ไหมคะ
ครับก็เป็นเรื่องของค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับ ในกฎหมายเนี่ยเขากำหนดอย่างนี้ครับว่าบิดามารดาเนี่ยจำต้องนะใช้คำว่าจำต้องก็คือแบบต้องทำแหละนะครับอุปการะเลี้ยงดูบุตรที่เป็นผู้เยาว์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดบุตรบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็ไม่มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูอีกนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าบุตรนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ทุพพลภาพหรือเป็นผู้พิการจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างนี้เนี่ยพ่อแม่ยังต้องอุปการะเลี้ยงดูเขาตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คำว่าบรรลุนิติภาวะนะครับคุณแอมเกิดขึ้นได้2กรณีด้วยกัน
ค่ะ
กรณีแรกก็อย่างที่เราทราบกันก็คือมีอายุครบ20ปีนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลบรรลุนิติภาวะ
ค่ะ อืม
อีกกรณีหนึ่งก็คือมีการสมรสก่อน 20นะครับ
อ๋อ
กฎหมายกำหนดว่าคนอายุต้อง17ขึ้นไปนะครับทั้งชายและหญิงเนี่ยที่ประสงค์จะสมรสกันเนี่ยต้องมีอายุ17ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายให้ความยินยอม
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะสมรสกันได้
อาจารย์แล้วถ้าแต่งก่อน17นะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดยังไม่ถึง17เนี่ยนะครับ1อันดับแรกพ่อแม่ต้องให้ความยินยอมละนะครับอันดับที่2เนี่ยต้องไปร้องกับศาล
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
ให้ศาลพิจารณาอนุญาตให้มีการสมรสกันได้
อ๋อค่ะ
นะครับ พอศาลอนุญาตสมรสกันได้แล้วก็สมรสกันจดทะเบียนสมรส
ค่ะ
พอจดทะเบียนสมรสแม้ว่าอายุยังไม่ถึง20ก็ถือเป็นบุคคลบรรลุนิติภาวะ
ค่ะ ถือว่าแยกบ้านแล้ว
ครับ
อืมมีคนดูแลสามีดูแล
แยก <laughs> ครับผม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะส่วนแยกบ้านเนี่ยเป็นภาษาชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
เขาอาจจะยังอยู่กับพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือเป็นบุคคลบรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยพอเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็ไม่ต้องอุปการะเลี้ยงดูเขาอีกต่อไป
อืม
นะครับ ในทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ส่วนในด้านศีลธรรมจรรยานั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ในทางกลับกัน บุตรเนี่ยนะครับก็จำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ในกรณีตามคำถามเนี่ยนะครับก็คือเป็นกรณีที่บุตรเนี่ยนะครับไม่ได้อุปการะเลี้ยงดูผู้เป็นพ่อนะครับเพราะว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยหนีออกจากบ้าน
ค่ะ
ไปมีบ้านเล็กนะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในหลักการที่บุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดา
อาจารย์อย่างเงี้ยคุณพ่อต้องอายุเท่าไหร่อะคะ
ไม่อยู่ในเกณฑ์
อ๋อหมายถึงถ้าลูกอายุ20ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว
ลูกอายุ 20 ขึ้นไปเนี่ยนะครับพ่อเนี่ยยังไม่ต้องอุปการะเลี้ยงดูเขาอีกต่อไป
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาสามารถอุปการะเลี้ยงดูบิดาได้เนี่ยนะครับเขาก็มีหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดานะครับ
อืม ค่ะ
การที่พ่อออกจากบ้านไปมีบ้านเล็กไปมีภรรยาน้อยเนี่ยไม่เป็นเหตุให้ลูกปฏิเสธในการอุปการะเลี้ยงดู
อื
ก็ยังคงต้องอุปการะเลี้ยงดูอยู่นะครับ
ม ค่ะ
ทีนี้ที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการสนับสนุนให้ไปมีบ้านเล็กนะครับ
ค่ะ
<laughs> คือเวลาที่จะไปเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูจากลูกเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ว่าศาลจะให้เสมอไป
ค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกราย
ใช่นะครับ
ค่ะ
ศาลก็หนึ่งศาลเนี่ยพิจารณาคดีแล้วเนี่ยก็มีอำนาจทั้งให้ กับไม่ให้
อืม
นะครับถ้าให้เนี่ยจะให้อย่างไรให้เท่าไหร่นะครับศาลก็มีอำนาจกำหนดทีนี้ศาลก็จะต้องคำนึงแหละนะครับทั้งฝ่ายผู้ที่เรียกร้องกับฝ่ายที่ผู้ที่ถูกเรียกร้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวพ่อเนี่ยออกจากบ้านไปมีบ้านเล็กนะครับแล้วก็ทิ้งภรรยาหลวงของตัวเองเอาไว้อย่างเงี้ยก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะชอบด้วยศีลธรรมอันดีแล้วล่ะนะครับศาลก็จะนำมาใช้เป็นข้อเท็จจริงในการประกอบการพิจารณาด้วยนะครับว่าเหมาะสมแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องดูฝ่ายลูกด้วยนะครับว่าเขามีความสามารถขนาดไหน
ค่ะ คือจะดูว่าทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่มีรายจ่ายอะไรบ้าง
เงินเดือนเท่าไหร่มีรายได้ ใช่นะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดทำงานเนี่ยเงินเดือน 15,000 20,000 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องดูแลแม่ตัวเองทั้งยังต้องดูแลครอบครัวตัวเองก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วถ้าจะไปบังคับให้เขาต้องมาจ่ายให้พ่อซึ่ง ออกจากบ้านใหญ่ไปอยู่บ้านเล็กอย่างเงี้ยนะครับไม่แน่บางทีศาลก็อาจจะไม่ให้ก็ได้
อืม อืมค่ะสมมุติว่าเป็นดาราดังล่ะคะอาจารย์
นะครับครับผม ครับ หมาย
ดาราดังเป็นลูก เนี่ยรายได้น่าจะ
เยอะ
เยอะ
ครับก็ถ้าเกิดมีรายได้เยอะจริงนะครับแล้วปรากฏว่าตัวผู้เป็นพ่อเนี่ยลำบากนะครับยากไร้ลงนะครับไม่มี
ค่ะ ค่ะ รายได้
รายได้ไม่มีแหล่งที่จะทำมาหากินไม่สามารถเลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะได้แหละกรณีเนี่ยศาลก็จะบังคับให้ฝ่ายลูกเนี่ยต้อง
อืม ค่ะ
อุปการะเลี้ยงดูนะครับ
ค่ะ
ส่วนจะให้กันเท่าไหร่ให้กันอย่างไรก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาล
ค่ะก็มีอยู่2กรณีว่าอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ศาลก็ต้องพิเคราะห์ว่าตัวของลูกเนี่ยผู้ที่จะเป็นผู้อุปการะพ่อแม่เนี่ย
ครับ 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 มีความสามารถแค่ไหน
มีความสามารถแค่ไหนถึงแม้ว่าจะมีรายได้เยอะแต่ถ้ารายจ่ายเยอะเหมือนกันเนี่ย
ครับ เยอะเหมือนกัน
ก็อาจจะไม่สมดุลเนาะ
ใช่ก็ต้องดูถึงจำนวนเงินคงเหลือสุทธิเงินเก็บอะนะครับว่าพอมีเงินเก็บไหม
อ่า
พอมีเงินเหลือพอที่จะแบ่งให้กับผู้เป็นพ่อได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอันนี้กรณีของพ่อนะคะจะร้องให้ลูกมาดูแลกรณีถ้าเกิดลูกเนี่ยบอกว่า
ครับ ครับ
ก็พ่อเนี่ยออกไปอยู่กับเมียน้อยไงทิ้งหนูกับแม่เนี่ยแม่ก็ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อย่างกรณีนี้เนี่ยลูกเนี่ยสามารถฟ้องพ่อได้ไหมคะ
ลูกเนี่ยฟ้องพ่อแม่ไม่ได้นะครับกฎหมายห้ามไว้
ทุกกรณีเลย
ทุกกรณีนะครับเขาเรียกว่าเป็นคดีอุทลุมนะฮะอุทลุมเนี่ยลูกไม่สามารถฟ้องพ่อแม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ฟ้องพ่อแม่ในฐานะส่วนตัวไม่ได้แต่ถ้าฟ้องในฐานะที่พ่อแม่เขาทำหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับการฟ้องนั้นเนี่ยเป็นการฟ้องหน้าที่ไม่ได้ฟ้องตัวบุคคล
ค่ะ อื
เช่น
ม
พ่อแม่เนี่ยนะครับพ่อเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของปู่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าผู้เป็นลูกเนี่ยของผู้จัดการมรดกเนี่ยมีส่วนที่จะได้รับมรดกด้วย
ค่ะ อ่ะค่ะ ค่ะ
เช่นปู่อาจจะทำพินัยกรรมไว้
ค่ะ
บางส่วนยกให้ลูกบางส่วนยกให้หลาน
อืม
นะครับปรากฏว่าผู้เป็นหลานซึ่งเป็นลูกของผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับไม่ได้รับส่วนแบ่ง
ผู้ดูแล ค่ะ อา
กรณีนี้เนี่ยสามารถที่จะฟ้องได้
โดยตำแหน่งหน้าที่
เขาฟ้องในตำแหน่งผู้จัดการมรดก
อา
ไม่ได้ฟ้องพ่อ
อ๋อ
นะเนื่องจากพ่อทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดกก็ฟ้องผู้จัดการมรดกให้ปฏิบัติหน้าที่โดยการแบ่งมรดกให้กับเขา
ค่ะ อืมอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่จะสา
ครับอย่างเงี้ยได้ ครับ